สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าในวันที่สดใสครับ ผมเจมส์ Red Hat Runner ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดถุงน้ำที่ใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งยาวและการออกวิ่งเทรลครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ถุงน้ำที่ใช้ใส่น้ำไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ลิตร สาม ลิตร ไปจนถึง ห้า ลิตรเนี่ย แน่นอนครับว่าเมื่อเราใช้ เจ้าเป้น้ำแล้วเนี่ยหรือใช้ถุงน้ำนะครับในการฝึกซ้อมวิ่งยาวไม่ว่าจะเป็น สิบห้า ยี่สิบ โล สามสิบ โล สี่สิบ โล ไปจนถึงอัลตร้ามาราธอนเนี่ยแน่นอนครับว่าการทำความสะอาด ถุงน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมเชื่อเลยครับว่าทั้งผมและเพื่อนๆเนี่ยคนที่เพิ่งใช้เป้น้ำหรือถุงน้ำใหม่ๆอย่างผมและเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วผมจะต้องทำความสะอาดเนี่ยหลังจากการใช้งานเนี่ยจะทำความสะอาดยังไงด้วยวิธีไหนและอุปกรณ์ไหนเนี่ย แน่นอนครับว่า ถุงน้ำครับเพื่อนๆ ถุงน้ำที่ใส่ไปในเป้น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ผมถืออยู่ สอง ลิตรขึ้นไป สามถึงห้า ลิตรเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่เราต้องทำความสะอาดมี เพียงสองชิ้นเท่านั้นนั่นก็คือถุงน้ำกับท่อดูดน้ำถูกไหมครับ แล้วเจ้าท่อดูดน้ำเนี่ยแล้วถุงน้ำจะทำความสะอาดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำความสะอาดด้วยอุปกรณ์อะไรก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ทำความสะอาดครับเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องซื้อมาต่างหากนั่นก็คือเจ้านี้เลยครับ มันจะเป็นอุ้ยอุปกรณ์พวกนี้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดตั้งแต่ อันนี้ทำความสะอาดตัวดูดน้ำนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดเป้น้ำ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายครับเพื่อนๆ นั่นก็คือเจ้านี้เลยครับ นี่คือ อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดท่อดูดน้ำนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหละทั้งหลายทั้งแหลกเนี่ย นะครับ <laughs> ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย นะครับอุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะใช้ถุงน้ำและเป้น้ำนะครับเพราะอย่าลืมนะครับ ถุงน้ำแน่นอนครับเราดูดไปเนี่ยมันจะมีทั้งคราบน้ำลายคราบอะไรต่างๆจากปากเราแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะเก็บ เชื้อแบคทีเรียหรืออะไรเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าเราจะใช้สกอตไบรท์ในการทำความสะอาดแบบนี้ครับล้างจานมันก็คงไม่ได้ถูกไหมครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับทั้งสามอย่างตัวนี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่จะทำความสะอาดได้ลึกและ ได้อย่างตรงจุดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วิธีการทำความสะอาดเป้น้ำนะครับ ของผม ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆ มาถึงวิธีการทำความสะอาดนะครับ อย่างแรกเลยครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่าเจ้าถุงน้ำเนี่ย ผมจะต้องทำความสะอาดท่อดูดน้ำก่อนใช่ไหมครับ หรือจะทำความสะอาดถุงน้ำก่อนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่แน่ๆครับ เรามีอุปกรณ์เรามีถึงสอง อุปกรณ์นะครับ ที่เราต้องทำความสะอาดคือท่อดูดน้ำกับถุงน้ำนะครับ นั่นก็คืออันดับแรกเลยครับ เทน้ำจากถุงน้ำให้หมดก่อน นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเรา เราดึงจุกอันนี้ครับ มันจะเป็นเกลียวใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆถอดท่อดูดน้ำออกก่อนเนี่ย น้ำมันก็จะไหลออกอาจจะทำให้เพื่อนๆเปียกได้นะครับ แต่ผมวิธีของผมคือผมเท น้ำออกจากถุงน้ำก่อน นะครับ นี่นะฮะผมเทออกให้หมดก่อน อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ผมเทน้ำออกใช่ไหมครับ ปริมาณน้ำที่ค้างอยู่ในถุงก็จะหมดนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผมจะถอด นี่เลยครับ ผมจะถอดเจ้าท่อดูดน้ำเนี่ย มันเป็นเกลียวใช่ไหมครับ ก็ถอดออกเลยนี่ครับ เป็นเกลียวก็หมุนออกนะครับ หมุนออก ทีนี้แยกล่างมาแล้วใช่ไหมครับ ท่อดูดน้ำเพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ว่าตรงนี้มันยังมีน้ำค้างท่ออยู่ ถ้าเพื่อนๆจะเอาน้ำออกนะครับ เปิดนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ดึงอันนี้นะครับ เป็นการเปิดแล้ว ดึงท่อดูดน้ำสูงนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำออก เห็นไหมฮะ น้ำค้างท่อก็จะหมดนะครับ ทีนี้เสร็จแล้ว ผมจะทำความสะอาดถุงเป้น้ำก่อนนะครับ ด้วยการที่ ใช้ แปรงตัวนี้นะครับ แปรงตัวนี้ บีบน้ำยาใส่หรืออ่ะทำให้เปียกก่อนก็ได้นะครับ บีบน้ำยาล้างจานนี่แหละครับ น้ำยาล้างจานธรรมดาธรรมดานี่แหละก็สะอาดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ อ่ะ บีบน้ำเนี่ยใส่น้ำไปในถุงก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไปในถุงถุงถุงน้ำก่อน นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเลย นี่เห็นไหมฮะ ทำความสะอาดเลย เนี่ยครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ทำความสะอาด นี่นะครับ แปรงตรงนี้จะเป็นแปรงที่เหมาะสำหรับในการทำความสะอาดถุงน้ำนะครับ เพื่อนๆก่อนนี่ขัดไปเลยฮะ ขัดไปเลย นะครับ ขัดไปให้สะอาดเลย นะครับ ถ้า ปริมาณน้ำยังไม่สะใจเติมน้ำเข้าไปอีกครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพอเราเติมน้ำเข้าไป น้ำ น้ำมันจะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุกของ อ่าท่อดูดน้ำนะครับ น้ำมันก็จะดันออกถูกไหมครับ ก็ เมื่อเราทำความสะอาดเนี่ยไอ้พวกน้ำยาล้างจงล้างจานเนี่ยมันก็จะดันให้ท่อดูดน้ำเนี่ยไอ้จุกท่อดูดน้ำเนี่ยสะอาดไปในตัวด้วยนะครับ แต่ก็เปิดน้ำไปเลยครับ ทำความสะอาดไปเลย นี่นะครับทำความสะอาดไปเลยให้สะอาดไปเลยครับ นี่ขัดไปเลยฮะขัดไปเลย ทำให้ พอน้ำมันเริ่ม น้อยลง นะครับ เมื่อน้ำมันน้อยลงเพื่อนๆก็นี่เติมไปเลยฮะ ขัดไปเลย นี่นะครับ ขัดทำความสะอาดไปเลยฮะ นี่ ซอกซอนทุกซอกนะทุกมุมนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้น้ำ ให้น้ำให้ให้น้ำกับน้ำยาล้างจานเนี่ย นะครับ เติมน้ำเข้าไปเพื่อให้ น้ำมันดันสิ่งสกปรกที่อยู่ตรง ข้อต่อของท่อดูดน้ำให้มันให้มันเอาความเอาความสกปรกออกไปให้หมดนะครับ นี่ทีนี้เราก็จะ นี่นะครับ ขัดไปเลย นี่ แล้วสำคัญนะครับ ตรงฝานี้ก็ขัดไปครับ นี่ขัดไปนี่แค่นี้เองครับ ขัดให้สะอาด นะครับ นี่ขัดให้สะอาด แค่นี้เองครับ แล้วก็ล้าง นะครับ อ่าล้างฝาล้างอะไรปุ๊บทีนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ผมจะเติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วผมจะปิดฝา เพื่ออะไรครับ ตรงนี้ มันล้างข้อต่อของท่อดูดน้ำใช่ไหมครับ ผมก็ทำนี่เลยปึ๊บปั๊บนี่เขย่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ให้ ให้เป้ให้น้ำอะครับ กับน้ำยาล้างจานที่อยู่ในถุงน้ำเนี่ย เขย่าให้มันทำความสะอาดให้ทั่วๆนะครับแล้วนี้เราก็ปล่อยน้ำถูกไหมครับ ปล่อยน้ำให้มันไหลออก แล้วทางนี้ ผมก็จะเทน้ำออกนะครับ อ่า จะได้เร็วขึ้น นะฮะ อ่า เราก็เติมน้ำไปครับ จนกว่า ฟองน้ำยา ฟองจากน้ำยาล้างจานมันหมดครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ จะเห็นท่อนะครับ จะเห็นน้ำตรงนี้มันไหลออกมานะครับ แล้วตรงนี้ผมก็เติมน้ำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ให้น้ำมันไหลออกมาครับ นี่ ให้น้ำยาล้างจานออกมาแล้วผมก็เทออก เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็สบายหน่อย โอเคฮะ ล้างจนกว่าน้ำยาล้างจานมันจะหมดนะครับ จนกว่าน้ำยาล้างจานมันจะหมด ตามจริงแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะถามผมว่า เพื่อนๆจะถามผมว่า แล้วเป็นแล้วไอ้ถุงน้ำเนี่ยควรจะทำความสะอาดตอนไหน ตามจริงแล้วควรจะทำความสะอาดตั้งแต่หลังที่เพื่อนๆซ้อมวิ่งยาวเสร็จนะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยจะมันจะทำให้ ถุงน้ำนะครับ ถุงน้ำและท่อดูดน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่มีแบคทีเรียไม่เลี้ยงแบคทีเรียไว้นะครับ ใช้เสร็จล้างเลยแล้วก็ตากเลยเนี่ยไอ้อย่างนั้นดีกว่าครับเพื่อนๆ คุ้มค่ากว่าเยอะครับ แล้วก็เป็นการถนอมถุงน้ำและท่อดูดน้ำได้มีประสิทธิภาพนะครับอ่ะ อันนี้คือจบแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เสร็จละ ทีนี้ก็ถุงน้ำเราสะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปล้าง อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อน เดี๋ยวเราจะไปล้าง ปิดอย่างนี้นะครับ จริงๆผมจะต้องตากนะครับ แต่นี่คือปิดไว้คือให้รู้ว่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปล้างท่อเจ้านี่เลยครับ เจ้าท่อดูดน้ำเนี่ยเราจะล้างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน มาถึงวิธีล้างท่อดูดน้ำครับเพื่อนๆ ท่อดูดน้ำเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะเป็นที่เราใช้ดูดน้ำใช่ไหมครับ คือเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า พลาสติกตรงเนี้ย นะครับ มันจะ คือเราดึง อันนี้คือปิดใช่ไหมครับ เปิดออกมากดแล้วก็ดูดเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นตัวดูดน้ำที่เราสัมผัสกับปากนะครับ และตรงนี้ก็เป็นฝาปิด จะทำความสะอาดยังไง มาดูกันเลยครับ ใช้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นอุปกรณ์ล้าง ล้างท่อดูดน้ำโดยเฉพาะ ขั้นตอนเหมือนเหมือนล้างถุงน้ำเลยครับ นั่นก็คือบีบน้ำยาล้างจานไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ฮะ บีบน้ำยาล้างจานไปนะครับ ใส่น้ำไปสักหน่อยเพื่อให้ มันล้างได้สะดวกขึ้น แล้วใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับ ใส่ลงท่อดูดน้ำไปเลย นี่นะครับ จะเห็นว่าขนแปรงเนี่ยมันไหล มันจะ ไปตามท่อดูดน้ำนะครับ ที่ผมกำลังใส่เข้าไป นี่นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีอุปกรณ์ ล้างอุปกรณ์เทรลของเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะถุงน้ำและท่อดูดน้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆเป็นการยืดในการใช้งานครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ท่อดูดน้ำ ถ้าเราไม่ล้างตะไคร่จะขึ้นได้ และแบตมันจะเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียด้วยนะครับ อืม อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอ จัดการกับไอ้เจ้านี่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาแปรงเข้าไปให้ถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆ เอาละครับ กลับมาสู่วิธีการล้างนะครับ ขั้นตอนการล้างท่อดูดน้ำนะครับ ผมพยายามที่จะ ดันเจ้า ขนแปรงเนี่ยครับให้เข้าสุดนี่ แต่เผอิญว่าดันไม่เข้านะครับ แต่ได้ใส่น้ำยาล้างจานไปแล้ว ก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวน้ำยาล้างจานมันก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ เอาละครับ วิธีการล้างเพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าห่วงตรงนี้เนี่ยมีไว้ดึงนะครับ ทีนี้ดึงอย่างนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ จะดึงยากหน่อยนะครับ มันอาจจะลื่น เนี่ยครับ นี่นะครับ ก็ดึงไปอย่างนี้นะฮะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีคราบน้ำยาเนี่ย แปรงมันจะทำความสะอาดภายในใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ทำขั้นตอนเดิมครับ ก็คือจับยัดเข้าไป นะครับ จับยัดเข้าไปเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้ก็อาจจะแค่ หนึ่งถึงสองรอบก็พอนะครับ จะ สามสี่ รอบก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็จับยัดไป เนี่ยครับ ทำเท่าที่ทำได้ นะครับ ผมสุดละ ยัดไม่ได้แล้วครับ เพราะมันลื่น นะครับแล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ ดึงออกมาเนี่ยครับน้ำยาก็จะอยู่ในท่อใช่ไหมครับส่วนตรงนี้ที่น้ำยาไม่ถึงเพื่อนๆคิดตามผมนะครับก็คือตรงนี้ครับเราก็จะเอาน้ำเนี่ย ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมครับให้น้ำมันล้างท่อตรงนี้แล้วก็เราก็จะเอาชูอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็บีบน้ำออกแค่นี้เองครับมันก็เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่ง ตรงนี้ นี่นะครับจะล้างตรงจุกนี้ทำไงใช้ตัวนี้เลยครับใช้แปรงนี้นะแปรงเล็กๆนี่นะครับบีบน้ำยาไปอ่าทีนี้ก็ อ่ะ วิธีล้างนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยช่องว่างตรงนี้เพื่อนๆก็ นี่เลยครับล้างนี้เลยนี่ทำอย่างนี้เลยครับ ล้างให้สะอาดครับเพราะตรงนี้เป็นส่วนที่เราคอนแทคกับปาก นะครับมันจะมีคราบน้ำลายคราบแบคทีเรียอะไรที่จากปากเราเนี่ยล้างไปครับ นะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะเรียกว่า mouthpiece มั้งครับนะฮะเป็นปากที่เป็นตัวดูด ที่ใช้กัดนะครับก็ล้างให้สะอาด นะครับล้างให้ไปสะอาดเลยนี่นะครับล้างไป แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแล้วตรงนี้อย่าลืมนะครับสำคัญเลย ฝาปิด จุกดูดน้ำนี่เพื่อนๆต้องทำความสะอาดนะครับเพราะตรงนี้ตัวเก็บเชื้อโรคเลยนะฮะทั้งคราบน้ำลายทั้งแบคทีเรีย ล้างให้สะอาดนะครับอ่ะจะเพิ่มน้ำยาอีกหน่อยก็ได้อ่ะบีบไปหน่อย น้ำยาล้างจานไปไม่เป็นไรอะครับเพื่อความสะอาดของเราทำความสะอาดฝาไปด้วยแล้วทีนี้ขั้นตอนการการล้างนะครับ อย่างที่บอกคือ ล้างจากนี้ก่อนก็ได้นะครับนี่ ล้างตรงนี้ให้สะอาดเลยนะครับฝาปิด จุกดูดน้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ล้างนี้ให้สะอาดก่อนแล้วอย่างที่ผมบอกครับเมื่อเจ้าแปรงนี้มันเข้าไม่ถึงตรงนี้ จะทำความสะอาดยังไงให้ถึง อย่างนี้เลยครับง่ายๆครับเพื่อนๆเปิดน้ำ นะครับให้น้ำมันไหล ให้น้ำมันไหลเข้าท่อครับ ให้น้ำมันไหลเข้าท่อ แล้วเพื่อนๆทำวิธีนี้เลยครับนี่ เมื่อน้ำมันไหลเข้าท่อใช่ไหมครับ น้ำมันไหลเข้าท่อเสร็จปั๊บเพื่อนๆก็ เนี่ยครับบีบน้ำออกนี้เห็นไหมครับว่าคราบ คราบน้ำยาล้างจานเนี่ยที่มันติดอยู่ตรงนี้นะครับที่มันติดอยู่ตรงนี้มันน้ำก็จะพาไหลมาตรงนี้ก็ทำความสะอาดได้ระดับหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาอีกนิดนึงครับเพื่อนๆไม่นานละ นะครับ ให้น้ำมันเข้าเข้าท่อดูดไปอะครับใส่น้ำเข้าไป เนี่ยครับมีหน้าที่อย่างเดียวคือ เอาน้ำในท่อออกให้หมดครับให้มันล้างภายในให้หมด นะฮะล้างภายในทั้งหมดเลย นะครับ นี่ อาจจะดูล้างแบบไม่มือโปรนะครับ แต่นี่คือวิธีของผมเลย <laughs> นะฮะ หลังใช้งานเสร็จควรล้างเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้แบคทีเรียและสิ่งสกปรกจากปากที่เราใช้กับอุปกรณ์เนี่ยมันค้างอยู่นานนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดตะไคร่น้ำนะครับ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์เป้น้ำท่อดูดน้ำถุงน้ำเราเนี่ย มัน อายุการใช้งานจะสั้นนะครับ และจะสกปรกมาก นี่นะครับ สักรอบสองรอบครับเพื่อนๆเนี่ยรอบสองรอบ ดูจนกว่าท่อน้ำจะไม่มี คราบของน้ำยาล้างจานนะครับ ค้างไว้นี่อีกรอบหนึ่งก็ได้อะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าน้ำมันไหลออกมานะครับ เนี่ยฮะแค่นี้ก็สะอาดแล้ว นะครับ แค่นี้ก็สะอาดละ นะครับ สะอาดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีตากนะครับ วิธีตาก ทั้งท่อน้ำ ท่อน้ำดูดนะครับ แล้วก็เป้น้ำเนี่ย เจ้าถุงน้ำเนี่ยจะตากยังไง จะแขวนยังไง เรามาดูวิธีกันครับ มาถึงวิธีในการแขวนหรือตากถุงน้ำแล้วก็ท่อดูดน้ำนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆครับ เมื่อทำความสะอาดถุงน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีน้ำมีความชื้นที่ค้างอยู่ภายในถุงน้ำทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ ภายในมันยังเปียกอยู่ เพื่อนๆนึกภาพตามผมนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะต้องตากแบบนี้เปิดฝาผึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือ ภายในเนี่ยน้ำมันก็จะเมื่อมีความชื้นเนี่ย ภายในของถุงน้ำมันจะน้ำมันจะไม่แห้งสนิทถูกไหมครับ เพราะ ด้วยน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะดูดภายในเนี่ยให้มาชิดติดกันถูกไหมครับ แล้วมันจะทำให้ภายในของถุงน้ำเรามันไม่แห้งสนิทจริงๆถูกไหมครับ และมันอาจจะทำให้เกิด กลิ่นเหม็นได้ แล้วก็อาจจะมีคราบแบคทีเรียได้ถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ ภายในถุงน้ำเนี่ยมันแห้ง และมีปริมาณตกน้ำตกค้างในถุงเนี่ยน้อยที่สุดนั่นก็คือนี่เลยครับเพื่อนๆ เจ้าอุปกรณ์นี้เลยครับ ผมเรียกภาษาบ้านๆนั่นก็คือ ไม้แขวนถุงน้ำนะครับ เจ้าเนี่ยใช้ในการตากถุงน้ำนะครับ เพื่อนๆทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู จับยัดเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะฮะ ยัดไปแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ภายในเนี่ย เจ้าไม้ เจ้าไม้ตากถุงน้ำเนี่ยมันจะถ่างออกนะครับ มันจะถ่างออกเพื่อที่จะให้พลาสติกภายในเนี่ย พื้นที่ภายในตรงนี้มันแยกออกจากกันนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเอาไปแขวนเนี่ย ตรงนี้มันก็จะระบายความชื้นออกนะครับ ระบายความชื้นออกจากถุงนะครับ แล้วทำให้ น้ำที่ค้างอยู่ในนี้เนี่ยมันแห้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่ะ ผมก็จะแขวนแบบนี้เลย นะครับ ผมก็จะแขวนแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆง่ายๆเลย นะฮะผมแขวนแบบนี้เลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมซักผ้าก็อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะครับ ท่อดูดน้ำผมก็จะแขวนแบบนี้ ถุงน้ำที่ผมใช้ฝึกซ้อมวิ่งยาวผมก็จะแขวนแบบนี้ครับเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการทำความสะอาดหรือมีวิธีในการตากถุงน้ำที่ดีกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับถือเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิธีการทำความสะอาดและการตากถุงน้ำและท่อดูดน้ำที่มีประสิทธิภาพกว่านี้นะครับนี่คือวิธีที่ผมใช้หลังจากที่ซ้อมฝึกวิ่งยาวมา ทุกวันเสาร์นะครับผมก็จะมาล้างแบบนี้ ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำความสะอาดถุงน้ำและท่อดูดน้ำในการวิ่งเทรล หรือในการออกวิ่งยาวนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีวิธีไหน ที่จะใช้ในการทำความสะอาดถุงน้ำและท่อดูดน้ำที่ใช้ในการวิ่งเทรลหรือในการวิ่งยาวครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านผมจะเข้าไปตอบ ผมเจมส์ Red Hat Runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ